เอาล่ะทุกคนเรามาต่อกันเลยนะ ฉันก็เหมือนเคยเห็นดอกไม้ดอกช่อหนึ่งใครจะเอาอะไรหรือเปล่า อ๋อพอดีว่าอันนั้นมันมาอยู่นานแล้วนะเธอไม่ต้องเอามาให้ฉันหรอกนะ ปกติดอกไม้นั้นน่ะจะเอาใครจะเอาก็ได้ฉันขอกลับที่เดิมก่อนแล้วกันนะ ดึงดึงดึง ฉันเปลี่ยนชุดบ้างดีกว่า ฮิฮิฮิ จึ๊บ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 มาแล้ว ฉันคิดว่าดอกไม้ก็เหมาะกับฉันดีนะใช่มันเหมาะกับเธอใช่เธอมันเหมาะกับเธอทั้งคู่เลยใช่ สวยมาก อะไรเดี๋ยวเรากลับไปหาเพื่อนๆดีกว่านะทุกคน จึ๊บ จึ๊บไปกันปีอยู่จึ๊บ ใครอยากกินอ๋อฉันลืมไปเลยมันอยู่ข้างบนเลยก็เดี๋ยวเอาใหม่อ่ะ <laughs> เธอไม่เอาโบเธอเหรออ๋อพอดีว่าฉันลืมเอาให้ฉันหน่อยนะ เดี๋ยวเธอค่อยไปเอาเก็บในโต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะสิห้องเก็บของก็ได้เพราะว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่สามารถเก็บของได้ฉันขอเอาไปเก็บเลยแล้วกัน ฉันเก็บด้วย ของอุบัติเหตุน่ะมันเกิดได้ทุกเมื่อ ใครอยากกินอีกไหมถ้าใครยังหิวอยู่อยากกินไหม ชึบ ไม่รู้อยากกินไหมเดี๋ยวฉันทำให้ ชึบ ขนมปังสตรอเบอรี่ฉันชอบกินขอกินแล้วกันนะ ราสเบอรี่ฉันก็ชอบไม่น่ามีใครชอบใช่ฉันไม่ชอบ เธอชอบใช่ไหมพี่ฉันรู้นะ เธอรู้ได้ไงอะ ชึบอันนี้ใครอยากกินไหมรสสตรอเบอรี่ รสขอกินยำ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 โกโก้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  ทำไมเธอกินแรงจังอะ ฮิฮิฮิ ใครอยากได้รูปโมนาลิซาไหมโอ้โหโมนา เดี๋ยว นี่มันโมลาและคูนนี่นา มันมีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มา ต่อไปก็เป็นอะไรดีนะทุกคน ดอกไม้เพียบเลยแฮะน่าจะหอมน่าดู ว่าแต่วันนี้น่าจะจบแล้วทุกคนกลับแคมป์กันเถอะอย่าลืมเก็บของของตัวเองที่ต้องใช้ด้วยนะ อือฮึ เบอร์รี่เธออย่าลืมบอกเธอนะ กิฟฉันเองฉันต้องเอากลับ ไหวใช่ไหมแอลลี่เธอไหวที่จะเดินกลับใช่ไหม ฉันไหวอยู่นะ เธอมีรองเท้าด้วยนะที่เธอต้องถือ เดี๋ยวฉันถือเองเพราะฉันชอบถือของ ตอนอยู่บ้านนะฉันถือเป็นประจำเลย ขาเธอดีขึ้นยังอ่ะ ดีขึ้นแล้วตอนนี้เดินได้อย่างสบายเลย ถ้าเธอยังไม่สบายอีก เดี๋ยวก็หายนะ เธอรู้สึกยังไงบ้างอ่ะตอนนี้ รู้สึกดีสุดๆไปเลย อันนี้มันเมโลที่ฉันเอามาเอง แต่ฉันเอามาวางไว้ตรงนั้นน่ะ ฮิฮิ มาต่อไปเราก็มาเก็บของกันเลย ที่แคมป์ มา เก็บของกันเลย ทุกคนต้องใช้แบบ ทุกคนอย่าลืมเก็บของด้วยนะ ดอกไม้ช่อนี้สวยจังเลยแฮะ เป็นของที่ระทึกได้เลยนะเนี่ย ใช่ใช่เป็นของที่ระทึกได้เลย แต่เดี๋ยวเรามันจะเหี่ยวเฉานะทุกคน ใช่ทุกคนอย่าลืมนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเฉา ใช่เลย เพราะดอกไม้มันสวยสวย ใช่ ฉันว่ามันสวยจริงแหละ ว่าแต่นี่ก็ใกล้มืดแล้ว เราต้องมานั่งรอบกองไฟนี่นะ ใช่แล้วพอเราต้องมานั่งรอบกองไฟน่ะ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขมากเลยนะ ใช่ทุกคนต้องมีความสุขอยู่แล้วสิ ฮิฮิ ใครมันจะไม่มีความสุขอะนะ แอลลี่เธอมีความสุขสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ใช่เลยล่ะทุกคน อย่าลืมไปนั่งรอบกองไฟกันนะ มาไปนั่งกัน จึ๊บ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  โอ้ยสวัสดีวันนี้ฉันจะเป็นคนที่จะมาสอนพวกเธอนั่งรอบกองไฟเองนะ เดี๋ยวฉันขอนั่งตรงนี้แล้วกัน มีใครอยากนั่งกับฉันไหม ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วสิเพื่อน เราจะต้องมาทำอันเมโลเลยนะทุกคน ไม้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  ผมก็ต้องเพิ่มไฟด้วยเนาะ ฉันเพิ่มไฟให้แล้วกันนะ นี่ก็จะมีอาหารนะทุกคน แล้วก็จะมีไฟฉายแล้วก็จะมีขวาน เพื่อจะทำให้ได้กองไม้เพื่อจะให้ไฟมันใหญ่ขึ้น แต่อย่าทำจนต้นไม้มันไม่เหลือซากนะทุกคน โอเคค่ะ แค่นี้ ฉันจะรีวิวทำให้พวกเธอแค่นี้แล้วกันนะ ทุกคนเอาสิ่งที่มีเป็นของกินมาได้เลยใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าฉันไม่มีอ่ะ ฉันก็ไม่มี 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 ฉันมีไหมเนี่ย เยอะจัง เนี่ยมันเมโลฉันเอง ฉันเอามันเมโลมา เราจะปิดคลิปด้วยกัน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย